ดูนะขบวนคันแรกนะครับทุกคนดู โปรยเงินนะครับทุกคนนี่ดู นี่ครับ นี่นะครับ ขอร่วม แสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขบวนแรกไปแล้วนะครับผม ดู ดูนะครับคนเยอะมาก เขาโปรยเงินนะครับทุกคนเจ้าของงานเขาโปรยเงินนะครับ ฮะ ดูข้างหลังนะครับ
นี่นะ
คือมาร่วม
อันนี้เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ไหม
ไม่รู้สิ ดูนะครับ คนมาร่วมไว้อาลัยเยอะมากเลยนะครับทุกคน เขาโปรยเงินแบบ ให้ทุกคนมาเก็บนะครับ เฟิร์นหลบรถก่อนเฟิร์น รถจะมาหลบก่อน
โอ้เขาปุยนะเนี่ย
เขาโปรยยังไงนู่นน่ะ ดูนะครับคนโอ้โหมาร่วมไว้อาลัยเยอะมากนะครับทุกคน อันนี้โปรยเงินด้วยนะฮะ คนมาร่วมไว้อาลัยให้เกียรติผู้เสียชีวิตนะครับทุกคนดูเยอะมาก
นะคะงานศพคนอาขา
อันนี้คือเป็นประเพณีดั้งเดิมของคนชนเผ่าอาข่านะครับ นี่ ไปนะครับคันที่สอง คันที่สามใช่ไหมนี่นะ
ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้
จำไม่ได้แล้วนะทุกคน
ตามนะคะ
ไป ขบวนยาวอยู่นะครับทุกคนขบวนยาวอันนี้คือยังไม่ได้ อันนี้คือยังไปกันไม่หมดนะฮะ อันนี้ก็ไปนะครับนี่ เดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ตามไป นู่นข้างในแถวยาวเลย
เหรอ
ข้างในยังไม่หมด ข้างในมาอีกแล้ว ติดหลังคาไม่ได้ ตอนนั้น โอเคนะทุกคนดู คนเดินก็เดินอยู่นะเนี่ย เราจะเดินก็ได้นะพูดถึงอ่ะ ถ้าเราเดินเราเดินนี่ไงเขาก็เดินไปนะ หรือเราจะเดินไปไหม แต่ว่านี่ เดี๋ยวรอขบวนรถไปก่อน โอ้ ขบวนรถเยอะมากนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราไปถ่ายตอนใกล้จะ
โอเค ไป